ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ถูกโจมตีมากที่สุด แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีจำนวนผู้คนมารับอิสลามในประเทศไทยอย่างจำนวนมาก วันนี้ผมจะมาสรุปจำนวนผู้รับอิสลามกับพวกเราตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีทั้งหมดกี่ท่าน เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้คนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ
แม้ว่าศาสนาอิสลามจะเป็นศาสนาที่ถูกโจมตีอย่างมาก และก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความจริงของอิสลามห่างหายไปเลย ผู้คนเริ่มสงสัยว่าอิสลามสอนอะไร นั่นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาศึกษาอิสลาม และด้วยกับการที่เขามาศึกษาอิสลาม ก็ทำให้เขาได้เจอความจริง และตัดสินใจรับอิสลาม ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ พวกเราทำงานเผยแพร่อิสลามกันอย่างขมักเขม้น โดยมีผู้คนมารับอิสลามกับเราอย่างจำนวนมากนะครับในปีที่ผ่านมา สรุปผู้รับอิสลามกับเราหนึ่งปีที่ผ่านมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มีจำนวนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบหก คนครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ประกอบด้วยดังนี้ครับ ในเดือนมกรานะครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด ยี่สิบสาม คนด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยผู้ชาย สิบสาม ท่าน ผู้หญิง สิบ ท่าน ในเดือนกุมภานะครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ท่านด้วยกัน ในเดือนมีนานะครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด ห้าสิบเก้า ท่านด้วยกัน ประกอบด้วยผู้ชาย ยี่สิบเอ็ด ท่าน ผู้หญิง สามสิบแปด ท่าน ส่วนในเดือนเมษายนนะครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด สี่สิบห้า ท่านด้วยกัน ประกอบด้วยผู้หญิง ยี่สิบเก้า ท่าน ผู้ชาย สิบหก ท่าน พฤษภาคมนะครับ รับอิสลามทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ท่าน ประกอบด้วยผู้ชาย สิบสอง ท่าน หญิง ยี่สิบเก้า ท่าน มิถุนายนนะครับ สี่สิบสอง ท่านครับ ประกอบด้วยผู้ชาย สิบหก ท่าน ส่วนหญิง ยี่สิบหก ท่าน กรกฎาคมครับ ทั้งหมด สี่สิบห้า ท่าน ประกอบด้วยผู้ชาย สิบ ท่าน ผู้หญิง สามสิบห้า ท่าน เดือนสิงหาคมครับ ประกอบด้วย สี่สิบห้า ท่านมารับอิสลาม ผู้ชาย สิบแปด ท่าน ผู้หญิง ยี่สิบเจ็ด ท่าน ส่วนกันยายนครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด ห้าสิบสี่ ท่านครับ ประกอบด้วยผู้ชาย ยี่สิบห้า ท่าน ผู้หญิง ยี่สิบเก้า ท่านครับ และเดือนตุลาคมนะครับ เป็นเดือนที่มีคนมารับอิสลามเยอะที่สุดในรอบปี ประกอบด้วยผู้มารับอิสลามทั้งหมด หกสิบห้า ท่านครับ ผู้ชายทั้งหมด สามสิบสาม ท่าน และก็ผู้หญิงทั้งหมด สามสิบสอง ท่านเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีผู้มารับอิสลามทั้งหมด ห้าสิบสาม ท่านครับ ผู้ชายทั้งหมด สิบแปด ท่าน ส่วนผู้หญิง สามสิบห้า ท่าน และเดือนธันวาคมนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ตอนนี้นะครับผมประกอบด้วยผู้มารับอิสลามทั้งหมด
สี่สิบสาม
ด้วยกันนะครับ โดยโดยที่มีผู้ชาย
สิบหก ท่าน
และผู้หญิง ยี่สิบเจ็ด ท่านด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ทั้งหมดทั้งปวงนี้ผู้ที่คู่ควรในการสรรเสริญให้กับอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น
ทั้ง
หากแม้ไม่ได้ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์แล้วก็คงไม่มีผู้มารับอิสลาม เยอะมากมายขนาดนี้ ฝากพี่น้องช่วยดูอาให้กับอาจารย์ชาลีฟ ผู้ที่เป็นผู้วางแผนในการดาวะทั้งหมด ดูอาให้กับผมนะครับ ผู้ที่ทำงานอยู่ในสนามจริงๆ แล้วก็ทีมงานของผมอีกหลายท่านที่ทำหน้าที่ในการตัดต่อวิดีโอในการพูดคุยกับมุสลิมใหม่สอนมุสลิมใหม่นะครับ แล้วก็ในการจัดส่งหนังสือต่างๆ ฝากพี่น้องดูอาให้กับพวกเราได้ทำงานนี้ต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพในปีหน้าและปีต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Feeling the peace all around, seeing things we can never imagine.